ครับวันนี้เราจะพามาเล่น game Luna Rush กันนะครับผม นะครับ ก็ มีหลายคนถามกันเข้ามานะครับ เล่น 3 ตัวตอนนี้ ได้เหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็น่าเล่นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยนะ เดี๋ยวเซ็นชื่อเข้าก่อน นะครับ โอเค ผมดูแล้วหลังจากเล่นไปได้เกือบ1วันนะครับ เกือบ1วันก็คือถ้าวันหนึ่งก็ประมาณบ่าย 2นะครับ เมื่อคืนก็ไปออกมา 3 ตัว เอ้ยออกฮีโร่มาเพิ่ม1ตัวได้ตัวแรมา เดี๋ยวผมจะ deactive มันก่อนนะ แล้วจะให้เล่นดูที่3ตัวนะครับ เข้ามาด่าน ดูนะครับ ดูด่านแรก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า แล้วการเล่นมันเป็นยังไงนะครับ การเล่นก็เราเลือกตัวอย่างนี้นะครับ เราก็สู้กับบอสแต่ละด่านเนี่ย ก็จะมี1 ถึง 10นะครับ สู้ประมาณนี้นะครับ ดูได้ยินเสียงกันหรือเปล่า นี่นะครับ ก็แต่ละด่านนะครับ ถ้าเราสู้ชนะเนี่ย ตัว บอสย่อยเนี่ย มันก็จะทิ้งกล่อง ให้เรานะครับ เนี่ยทิ้งกล่องประมาณนี้ อ้าวตายแล้วนะครับ3ตัวโอเคครับ เล่นผ่านได้ด่าน1ด่าน2ได้อยู่นี่ครับ รางวัลก็ได้ 0.3 M รัดนะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้ครับการต่อสู้ นี่แหละครับ ก็1วันประมาณ3ตัวคอมมอนเลย กากๆสุดเลยได้ประมาณ2นะครับ 2.5 เนี่ย ถ้า วันนี้ผมเล่นเมื่อวานประมาณถึง บ่าย 2นะ บ่าย 2ผมเริ่มต้นนะ ก็น่าจะได้ประมาณ 2.8 ต่อ1วันนะครับ 1วันได้ 2.8 นะครับ แล้วก็ ตัวบอสเนี่ย มันเห็นไหมครับ มันจะมีเวลา 21 ชั่วโมง ถ้าเราไม่ผ่านมันก็จะรีกลับมาที่ด่าน1/10 ต่อนะครับ เริ่มประมาณ 7 โมงเช้านะครับ มันจะรีด่านนะครับ 3 ตัวตอนนี้ น่า มันเล่นได้ไหม แล้วได้เหรียญประมาณนี้นะครับ ก็ 3 ตัว 45 เหรียญ มันตกตัวละ 15 เหรียญนะ เรามาดู ที่สโตร์ก่อน นี่นะครับ ตกตัวละประมาณ 15 เหรียญ 3 ตัวก็ 45 เหรียญ ซึ่งอันนี้ 2.50 นะครับ 10 วันก็ได้ 25 ประมาณ 20 วันนะครับ ผมก็จะได้ 45 ตามที่ผมอันนี้นะครับ อันนี้คือ ROI หรือการคืนทุนของเหรียญนะครับ แต่ค่าเงินเนี่ย ค่าเงินเดี๋ยวผมพามาดู ถามว่าเข้าตอนนี้เป็นยังไง อันนี้ไม่ได้ชวนลงทุนนะครับ เงินของคุณคุณตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าคุณจะลงไม่ลงแต่ผมมาอธิบายเพื่อเป็นแนวทางให้คุณดูนะครับ ถ้าเรามองจากกราฟนะครับ ตอนนี้แน่นอนแหละ มันเป็นกราฟขาขึ้นนะครับ ตอนนี้มันยังขึ้นอยู่ ทุกคนเริ่มเล่น ทุกคนเริ่มเข้านะครับ นะ1 เดือนนะครับ ทุกคนเริ่มเล่น ทุกคนเริ่มเข้านะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีแรงเทขายมาก เพราะว่าอย่างแรกเลย คนเล่นที่เล่นมาก่อนช่วงนี้ ช่วงนี้โอเคเขาอาจจะ คืนไปแล้วประมาณ 10-20 วันเขาคืนไปแล้ว อย่างแรกเลย เขาอาจจะถอนออกมา ก็อาจจะทำให้มันมี drop ลงบ้างเนี่ยถอนออกมา อย่างที่สอง ถ้าเขาหวังกำไรเพิ่มขึ้นหรือว่า ความโลภเข้าครอบงำเขาอาจจะเปิดจอราคาก็เหรียญก็ขึ้นอีก ช่วงนี้คนกำลังเริ่มเข้า แต่ ถ้าหลังจาก1เดือนนี้ไป หลังจาก1เดือนนี้ไปก็ อันนี้ไม่ทราบไม่แน่ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคนเริ่มเข้ามาแล้วก็เหรียญออกมาแล้วก็เริ่มจะเทขายแล้วนะครับ หลังจาก1เดือนวันนี้ก็วันที่11น่าจะเดือนหน้า ผมมองว่าคนก็น่าจะเริ่มเทขายแล้ว ราคาเหรียญก็อาจจะ drop ลง หรือไม่ก็ คนเปิดจอเพิ่ม เพราะว่า ได้ ROI ในจำนวนของเงินบาทเข้ามานะครับ อาจจะเปิดจอเพิ่ม ด้วยความโลภเข้าครอบงำก็เป็นได้ แล้วก็อาจจะทำให้เหรียญขึ้นไปอีก ซึ่งตรงนี้แหละ ผมอาจจะบอกไม่ได้แต่ตอนนี้โอเคละมันเป็นกราฟขาขึ้นลองมองดูนะครับ ลองมองดูที่กราฟเนี่ย ช่วงนี้ มันเป็นกราฟขาขึ้นแน่นอนนะครับ มันยังไม่ใช่กราฟขาลง นะครับ แล้วก็ โอเค อย่างที่ผมบอกครับ3ตัวเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ ก็ ตัวเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 เหรียญนะครับ นะ แล้วก็วิเคราะห์ก็คือ การเล่นแต่ละรอบก็คือ มันจะชาร์จพลังทุกชั่วโมงครึ่งนะครับ ชาร์จพลังทุกชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวผมให้ดู ชาร์จพลังคือยังไง นี่นะครับ ชาร์จพลังตรงนี้นะครับ นี่คือชั่วโมงครึ่ง 2 อัน 3 ชั่วโมง 3 อัน 4.5 ชั่วโมง ซึ่ง ในวันหนึ่งเนี่ยจะเล่นได้ประมาณ 4 รอบนะครับ 4 5 20 ใช่ประมาณ 4 รอบ 4 รอบเนี่ย คือคุณจะเล่นได้วันหนึ่งมันจะหมดพลัง 3 ตัว 3 ตัวเล่นได้เนี่ยครับ ของผมประมาณ 2.5 เหรียญ 10 ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ 2.5 ถ้า dev เขาไม่ nerf นะ ถ้ามันอยู่แบบนี้ตลอดไปก็คือ 2.5 10 วันก็ 25 20 วัน ผมก็จะได้ 50 M รัฐก็คือ ROI ของตัว M รัฐนะครับ ของตัวรัฐเหรียญรัฐ แต่ว่า ROI ค่าเงินนั้นต้องไปดูอีกที ถ้าถึงตอนนั้น 20 วันถ้าเกิด คนเข้ามาบูมมาเยอะ อันนั้นคือผมอาจจะได้ส่วน กำไรของตัวเงินบาทนะครับ ก็เพื่อนๆถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีอะไรสงสัยก็ลองถามกันเข้ามานะครับ เพราะว่า แนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับ แต่ช่วงเนี้ย ถ้าลงได้ไหมถามว่าลงได้นะครับ ถ้า รับความเสี่ยงได้ เงินที่เอามาลงต้องเป็นเงินเย็น ผมไม่ได้ชวนลงทุนเงินของคุณคุณจัดการเอาเองนะครับ แต่บอกว่าช่วงนี้ลงได้แต่หลังจาก1 เดือนอ่ะ ผมไม่มั่นใจ ว่ามันจะขึ้น หรือว่ามันจะลง เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เขางอกจอเห็นว่ามันมีผลประโยชน์ได้จากความ โลภ ที่ณปัจจุบันเนี้ย งอกจอกันเต็มเขาอาจจะมีแรงเทขาย หรือไม่งั้นเขาก็อาจจะงอกจอเพิ่มขึ้นอีก ถ้างอกจอเพิ่มขึ้นอีกนั่นคือ มันจะ ราคาเหรียญมันจะไหลขึ้นนะครับ แต่ถ้า เขาไม่งอกและเทขาย เหรียญมันก็จะลง คนเข้าเทขายเหรียญก็จะลง แต่ถ้า game มันดีมันไปต่อได้มัน smooth เหรียญมันขึ้นครับ ลองดูนะครับ ลองตัดสินใจดู ยังไงก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ